ไปหน่อยไปหน่อย นี่แหละ
เอาอัน
ไปบังกล้องนะมือบังกล้องไว้นะ เออนั่นแหละ
กดหรือยัง
หมดแล้ว
เอาละครับน้ากบเอาละครับ จัดหนักจัดเต็มแล้ว
ตัวที่สองครับ
เพิ่งมาเจอกัน
ตัวแรก ตัวแรกปล่อยไปแล้ว
เหรอ
เออในตัวที่สอง
อ๋อตัวที่สองแล้ว
เออตัวแรกปล่อยแล้วครับ
กำลังกำลังตามครับกำลังตาม หมายเขาละ เอาขึ้นมา เดี๋ยวไปปล่อยบ่อทราย
อ่า
ถ้าจะปล่อยนะ
บ่อทรายบ่อทราย
อืม ปล่อยทำไมน่าจะไปปล่อยบ่อทราย
ปล่อยบ่อนู้นผมปล่อยคลอง
ฮะ
ปล่อยคลองเนี่ย
นะ
มันยังไม่น่ากินยังตัวเล็กอยู่
อืม เอาไปปล่อยบ่อทรายข้างวัด
เหรอ
เออ ไปเป็นเพื่อนของผมน่ะ
ไซส์พอดีเลย
เอาได้นี่
ไหนมันดูกบยางนี่
โล โลอยู่เนี่ยก็จะบาดมือ
นี่กบยางอะไรเนี่ย
โอเคแล้วครับขึ้นแล้วครับ
นี่กบยางครับ
ขึ้นแล้ว
เรียบร้อย
เท่าไหร่ ถึง
ป่าไป
ถึงถึงสองไหม
ไหนสอง
นี่
สอง ตัวนี้ตัวที่สองแล้วนะ
ไม่น้ำหนัก มองไม่เห็น นี่แหละครับ ของน้ากบครับ